สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนำตัวอย่างผลงานมาฝากกันนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้มีรุ่นอะไรบ้างนะคะสำหรับรอบจัดส่งรอบวันนี้นะคะค่ะก็สำหรับรุ่นแรกนะคะก็จะเป็นตัว Parker VIP นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกล่องสีทองแบบนี้นะคะตัวนี้ชื่อรุ่นของเขาคือ Sonnet 07 Matte Black นะคะ Slim GT นะคะก็คือเป็นด้ามสีดำด้านนะคะแหนบสีทองนะคะเป็นตัว Slim นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเวลาเลเซอร์ชื่อออกมานะคะจะได้สีทองแบบนี้สวยมากเลยนะคะก็แล้วสำหรับตัวแหนบนะคะ07ก็จะมีแหนบเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะเป็นลายเส้นอย่างนี้ตรงนี้เป็นคันธนูนะคะ สำหรับตัวตรงตัวข้อต่อตัวหมุนนะคะก็จะมีคำว่า Parker นะคะ Sonnet นะคะ Made in France นะคะเป็นทรงแบบหมุนลูกลื่นอย่างนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ Sonnet 07 Matte Black GT Slim นะคะ สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะตัวนี้นะคะชื่อรุ่น IM นะคะเป็น IM ตัวสี Matte Blue นะคะสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะคะเป็นน้ำเงินด้านนะคะตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะคะมีคำว่า Parker นะคะ สัญลักษณ์ลูกศรของเขาจะเป็นเส้นแบบนี้นะคะสำหรับตัว IM Matte Blue รุ่นนี้นะคะเป็นทรงเปิดปอกนะคะ มาพร้อมหมึกสีดำนะคะเปิดปอกออกมาเป็นแบบนี้ชื่อว่าเป็นหมึกซึมโรลเลอร์บอลนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สวยงามนะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะตัวนี้จะเป็นทรงเดียวกันนะคะเป็น IM Premium นะคะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่หน้าเพจนะคะสำหรับตัวนี้ IM Premium Collection นี้นะคะเขาจะมีลวดลายของเขานะคะคล้ายเป็นลายหนังนะคะแบบนี้นะคะมีอยู่ด้วยกัน3สีนะคะดำน้ำตาลชมพูนะคะสำหรับ IM Premium Collection นี้นะคะ เดือนนี้มีโปรโมชั่นจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะเวลาเลเซอร์ออกมาก็จะได้ชื่อเป็นสีทองแบบนี้นะคะสำหรับตัวอะไหล่ที่ตัดกับน้ำตาลนะคะก็จะเป็นตัวสีเงินนะคะมีคำว่า Parker นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมึกซึมโรลเลอร์บอลเช่นกันนะคะเวลาเปิดปลอกออกมาก็ภายในจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคตัวด้ามถัดมานะคะตัวนี้นะคะเป็น IM Ball Pen นะคะก็เป็น Collection IM เช่นกันนะคะแต่เป็นแบบลูกลื่นนะคะดีไซน์ของเขาจะเป็นทรงกดนะคะสีออกมาจะเป็นตัวสีดำเงานะคะแหนบสีทองนะคะก็คือเป็นด้ามดำเงานะคะตัดด้วยอะไหล่ทองนะคะ มีคำว่า Parker นะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมหมึกน้ำเงินนะคะ ตัวถัดมานะคะตัวนี้นะคะจะเป็น Parker เช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Parker อยู่นะคะ สำหรับ Parker รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ Jotter XL นะคะสำหรับ Jotter XL ก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นมากว่า Jotter มาตรฐานนะคะ ทั้งจะมีความอ้วนขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของความยาวก็จะยาวกว่าตัว Jotter มาตรฐานนี่ Jotter มาตรฐานก็มีตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ ความยาวก็จะยาวต่างกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ้วนกว่ากันเล็กน้อยนะคะสำหรับตัว Jotter XL นะคะ คอลเลกชันนี้ทำออกมาทั้งหมด 3 สีนะคะ วันนี้เรามีตัวอย่างให้ดู 2 สีนะคะ ก็จริงๆจะมีสีดำ pink gold แล้วก็สีทองนะคะอันนี้จะเป็นลูกค้าสั่งนะคะ ก็ทำเป็นชื่อคู่กันได้อย่างนี้นะคะ สำหรับตัว Matte Black นะคะ ก็จะมาพร้อมอะไหล่รมดำแบบนี้นะคะสำหรับตัว Pink Gold นะคะ ตัวอะไหล่ก็ตัดกับ Pink Gold นะคะ มีคำว่า Parker แบบนี้นะคะ เป็นทรงแบบกดนะคะ โอเค สำหรับ อีกด้ามหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Parker เช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Collection Jotter Special Edition นะคะ ก็จะเป็นรุ่น London Architect นะคะ สีของเขานะคะ รุ่นนี้จะเป็นมาเป็นสีแดงนะคะ ตัดด้วย ลวดลายแบบนี้นะคะ เป็น Special Edition นะคะ ก็สามารถทำเลเซอร์ได้เช่นกันนะคะ ก็ใส่ชื่อออกมาก็จะได้สีแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Jotter Special Edition มาพร้อมแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ใบรับประกันก็จะอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ นี้เราลองมาดูในส่วนของตัว Standard Jotter บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น Jotter รุ่น Stainless ทั้งด้ามนะคะ ในส่วนของตัวสีก็เป็น Stainless นะคะ แหนบก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีตัวอย่างอยู่ด้วยกันทั้งหมด ประมาณเกือบ 8 สีนะคะ วันนี้นะคะตัวอย่างงานลูกค้านะคะ เราก็จะมีตัวสีนี้เป็นสี ส้มออกทองนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว waterproof นะคะ สีออกมาเป็นฟ้าอ่อนนะคะ สามารถทำเลเซอร์ชื่อนะคะ ได้นะคะ ตรงสแตนเลสนะคะ ก็เลือกฟอนต์ได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมแพ็กเกจกล่องของ Parker นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แพ็กเกจกล่องนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ก็แพ็กเกจของเขานะคะ สำหรับตัวถัดมานะคะ เป็นนี้จะเป็นตัว Parker รุ่นถูกสุดนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เขาเรียกว่ารุ่น Vector Standard นะคะ ก็รุ่นนี้แพ็กเกจของเขาตอนนี้โปรโมชั่นพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ก็จะมาเป็น ตรงในส่วนของตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะคะ สามารถทำชื่อได้แบบตัวอย่างอย่างนี้นะคะ ในส่วนของสีก็จะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะคะสำหรับเดือนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นตัวนี้อยู่ประมาณ 200 กว่าบาทนะคะสำหรับตัว Vector Standard นะคะ พร้อมแพ็กเกจกล่องแบบนี้นะคะ ตัวถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของแบรนด์ Artifact บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ Artifact ก็จะมาพร้อมแพ็กเกจกล่องเป็นขาวแดงแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้ชื่อว่ารุ่น Bustle นะคะ ก็ดีไซน์ของเขาจะเป็นทรง slim นะคะ สีขาวนะคะ ตัดด้วยอะไหล่ rose gold นะคะ ก็มีสัญลักษณ์ Artifact ตรงนี้นะคะ ตรงตัวข้อต่อก็จะมีตัวคำว่า Artifact นะคะ ดีไซน์ของเขาตัวนี้ก็จะเป็นทรงแบบกดนะคะ เวลาทำชื่อออกมาก็จะได้สีทองๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือ Bustle นะคะ สีขาว Rose Gold นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Artifact เช่นกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ สีออกมาจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยอะไหล่ดำ <coughs> อย่างนี้นะคะ เป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะสำหรับตัวด้ามนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งด้ามที่ขายดีนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าArtifact นะคะ รุ่น Metallica นะคะ ตัว Super Black นะคะ เป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะ ก็ลวดลายของเขาก็คือตัวด้ามจะเป็นสีออกดำด้านๆนะคะ เวลาทำชื่อก็จะได้สีแบบนี้นะคะ ตัดด้วยอะไหล่รมดำนะคะ ตัวแหนบนะคะ ตัววงแหวน ตัวตรงปลายปากกานะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ Metallica Super Black นะคะ โอเค อีกรุ่นหนึ่งของ Artifact นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่นนะคะ Trinity นะคะ Trinity เนี่ยจะเป็นตัวปากกา 3 in 1 นะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ ด้ามกระทัดรัดนะคะ พกพาสะดวกนะคะสำหรับ Trinity มีอยู่ด้วยกันหลายสีนะคะ ตัวอย่างงานวันนี้ก็จะเป็นตัวสี Chrome Gold นะคะ คือตัวด้ามเป็นสีเงินเงานะคะ สีเงินเงา นี้เวลาทำชื่อออกมานะคะ ก็จะได้ชื่อสีแบบนี้นะคะ สำหรับตัวโครม ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ ตรงนี้มีคำว่า Artifact นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของเขานะคะสำหรับตัวนี้ 3 in 1 แบบไหนนะคะ เรามาดูกันนะคะ นี่หมุนออกมานะคะ เป็นดินสอ หมุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ อีกครั้งหนึ่งเป็นสีแดงนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนไส้ก็คือถอดตรงนี้ได้ปกตินะคะ นะคะ ก็ Trinity นะคะ ด้ามเล็กกระทัดรัดนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 3 ไส้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เป็น 3 in 1 นะคะ พกแค่ด้ามเดียวเลยนะคะ ก็สวยงามสะดวกนะคะ โอเค สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นปากกาโลหะที่ไม่มีแบรนด์นะคะ ก็สามารถทำชื่อนะคะเลเซอร์ได้เช่นกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวด้าม slim นะคะ สีดำทองนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการของขวัญในราคาที่ไม่แพงนะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมกล่องพลาสติกเลเซอร์นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 199 บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างมาฝากกัน ประมาณนี้นะคะ สำหรับรอบจัดส่งวันนี้นะคะ เรามีรอบจัดส่งเกือบทุกวันนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมทัก inbox ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ